คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตของตัวเองวนลูปไม่ไปไหน ซ้ำอยู่กับเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ สถานที่เดิมๆ บางทีก็รู้สึกไม่เข้าใจตัวเองเลย ในส่วนที่อยู่ลึกๆข้างใน บางทีรับรู้ได้เหมือนตัวเองมีปมในใจ แต่ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตอนไหน ตอนโตนี้ หรือเมื่อฉันยังเป็นเด็ก หรือแม้กระทั่งก่อนที่คุณจะเกิดมา หรืออดีตชาตินั่นเอง คุณรู้ไหมคะว่า การสะกดจิตแต่ละครั้ง ช่วยคลี่รหัสที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณออกมา เพราะการสะกดจิตไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือกุญแจที่ไขเข้าไปในห้องลับในใจของคุณ และในการสะกดจิตแต่ละครั้ง เท่ากับการเดินทางกลับไปกอดตัวเองอีกครั้งในวันที่ไม่มีใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ หลับตาลงเบาๆ ผ่อนคลายตัวเอง แล้วคุณจะได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับการรับรู้ความจริงในระดับลึกกว่าที่เคยเป็น ลองเปิดใจให้กับการสะกดจิตดูอีกครั้ง เรียนรู้ทำความเข้าใจ ยอมรับตัวเอง ตัวตนของตัวเอง เพราะการสะกดจิตมีประโยชน์มากมาย ช่วยคลายปม ปลดล็อกชีวิต สู่สิ่งที่ดีกว่า คุณสามารถ reprogramming โปรแกรมจิตใหม่ให้กับตัวเอง ตามเส้นทางที่คุณปรารถนา หรือแม้กระทั่งมันอยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกของคุณอยู่ตลอดเวลา เพียงแค่คุณใช้เสียงของคุณย้ำจิตของคุณ สั่งจิตของคุณ โปรแกรมจิตใหม่ให้กับตัวเอง แล้วคุณจะกลายเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมค่ะ